หากคุณชื่นชอบการต่อสู้ด้วยอาวุธอันหลากหลาย ในวันนี้เราขอนำเสนอกับเกม Allblox Battles อ่ะฮะคำโปรยเขาว่ามาแบบนั้นแหละ แต่มันจริงๆมันก็คือเกมแนวต่อสู้ เรามีอาวุธอยู่หนึ่งอันในมือของเราก็คือไม้เบสบอล โอ้ยอะไรอ่ะ เราอยากจะเล่นต้องกด Join Battle ด้วยการกดตัว F นะฮะ ไป อยากต่อสู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ปืนเหรอ ว้าว ไม่เห็นเจอใครให้ยิงเลยอ้าฮ่าฮ่าศัตรูอยู่นั่นไง อิว โอ้ my god อลังการก็ เฮ้ยโคกว่ะขอยิงนี่ดีกว่านี่นะ เละเอาหมดแล้วยิงไม่ได้แล้วไปเก็บโคกดีกว่า ไปเดี๋ยว
Nice.
เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าวพี่ชายอืมเรามีระเบิดนะ what what เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ นี่นะไปกินโอ้ย เดี๋ยวนะฮะทำไมเมื่อกี้มันจบโคตรไวเลยอ่ะขอเก็บอาวุธใหม่ก่อน yeah อ้าวสปาได้นึกว่าเป็นกำแพง นี่นะ นี่นะอ่ะมันก็เป็นกำแพงนี่หว่า
Nice.
ไม่แล้วไหนจุ๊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 อ้ามาอะไรตามตัว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมามากเลยฮะเดี๋ยวเราขอใช้ skill เราหน่อยได้ปะมันคืออันนี้ เฮ้ย เขาบินได้ วิฮูไปเลยโบลิ่งเอาไปเลย อ้าวลงรูไปแล้วเอาไปเลย เฮ้ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยยอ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 ยขอชนะบ้างได้ปะล่ะ อ้าวเฮ้ยท่าอะไรอ่ะ โกงเกิด โอ้ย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 ปล่อยเราปล่อยเรานะ เฮ้ยทำไมมันอืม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 เออเล่นอยู่ไม่รู้เรื่องยอยอ ไปเลย พี่จิน ไม่โดนสักลูกเลยโว้ยเอาลูกใหญ่เลยก็ได้อะ นี่อันนี้ใหญ่เลยใหญ่เลยนะหลบเก่งจังวะนี่นะนี่นะพวกอ่ะอ่ะโอ้ยมันดูดแล้วช็อต ทำไมเรามีเปอร์เซ็นต์ขึ้นบนหัวเราโอ้ย นี่ดีกว่าเก็บโค้กว้าวลี
Nice.
nice กำแพงก่อกำเนิดชีวิตนี่นะนี่นะนี่นะป่าหมดเลยอ้าวได้คิวซะงั้น อ้าวอ้าวไอ้นี่แล้วอืมอืมรับไม่ได้แล้วนะรับไม่ได้แล้วนะฮะใช้นักนะใช้จริงๆไม่โดนเลยเว้ยนี่นี่นะนี่นะนี่นะ หลุดซะ วิฮิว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 ขอเก็บของ อ่ะทำไมเรามีไอ้นี่อย่างเดียวเลยอ่ะนะทำไมเราได้บ่อยจังเลยแต่มันก็ดีนะ โอ้ยเราเจอมันอีกแล้วอืมเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินอ้าว อ้าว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 เกือบล่วงวิวไปแล้วโว้ยเก็บนี่หน่อย นี่นะอ้าวเราไปฆ่าใครตอนไหนเขาอ่ะ นี่จ้ะ อ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรายังไม่เป็นไรเลย วู้วู้ว้าวไปแล้ว นี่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 อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเกือบร่วงเลยขอโคกหน่อยขอโคกอย่านะเงียบว้าฮ่าเริ่มยกที่สองว้าวอุ้มอันใหญ่โคตรอ่ะแม่งโกง โกงเหรอฮะโกงใช่ไหมเกียนเหรอไม่โดนสักลูกเลย มีแค่ขนาดเท่านั้นเอ้ยโคกแป๊บหนึ่งวิว วิว อ้อแม่งยิงมั่วนี่หว่า อย่าพี่ไม้ใหญ่แล้วไงวะฮะคิดว่าเรากลัวอ๋อกลัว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 อ๋อ เฮ้ยเกมสนุกนี่ว่ะรู้สึกว่ามันจะซื้อได้ใช่ไหม อันนี้น่าจะอันที่เราใช้อยู่อันนี้สี่ร้อยคอยอะครับได้นะนี่ของใหม่เอาไปลองกันดีกว่า อ้าวข้อเล็งหน่อยปิ้ว เอาไปกิน ลงมาดิลงมาแซ่เออเราอาจมีเยอะเหรอว้ายอู้เราฆ่าได้ อ่ะอ่ะแอบสู้กันเหรอฮะเออโอ้ยไม่น่าเข้ามาเลย โอ้โอ้โหมันมันยิงทุกนัดเลยโดนทุกนัดด้วยต่างหาก อ้าจ้า อืมใช้บับเบิ้ลกัมเหรอดูดิ เฮ้โคตร เล็งเป้าแล้วก็ ดูดปิ้วอ้าวเวนเอ้ยนึกว่าเป็นลูกธนูไม่เป็นลูกระเบิด อ่ะเดี๋ยวเห็นซ่อนนะเห็นซ่อนนะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ รอบินเลย <laughs> ได้เฉยอ๋อนี่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอรอบินไปเลยพวกร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋ออ๋อโดนอีกแล้วอ่ะเออโดนพันธนาการโอ้ยแม่งตีฟรี โอ้ แม่งโกงอ่ะอันนี้หรือเปล่าที่มันใช้กันแบบโกงๆเจ็ดร้อยหรือว่าร้อยเดียวเนี่ยลองซื้อมาสิน่าจะใช่นะมันแบบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอ่ะลองหน่อยสิ ปุ้งปิ้งนี่ไงแม่งโกงอ้าวไม่โดนไม่โกงเลยทีนี้ นี่นะฟาดเลยฟาดเลยเอาไปไหน อ้าวไม่เป็นไรเหรอโอ้ย เรามีนะเอาดิมีเหมือนกันมาใครโดนอ่ะโดนคู่เลยอ่ะจะบอกว่าไปคู่ด้วยอ่ะไม่ไม่ไม่โอเคใช่นี่นะ <laughs> แล้วก็สอยแม่งเลย อ่ะอ่ะยาเก็บครบอืมโกงนักนะโกงนักใช่ไหม นี่นะวิอ้าววูจะปับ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 หมุนก็ให้อ่ะเป็นไงเอ้าเอ้าไม่มี damage โอ๊ยเอ้าทำไมเรา ทำไมเราตายเองอ่ะ เฮ้ยยังใช้เจ้านี่ไม่คุ้มเลยอ่ะซื้อมาตั้งแพงกี่บาทนะลืมไปละเจ็ดร้อยหรือร้อยเดียวเอ้าเอ้า เอ้าไม่ได้โอ้โหเกือบเกือบเกือบอ้าวโอ้ยเขาบินมาไงวะมายิงหน่อยนี่นะ นี่นะนี่นะเฮ้ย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 รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในดงศัตรู ย้ำสิบคอยโอ้ยยังตามมาอีกด้วยเครื่องบินเจ็ตนี่นะ ฮ่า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 ฟาดแล้วก็ไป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 เจ้าว้าโคกอยู่นั่นขอโคกหน่อย ย่ากลับเป็นคนใหม่ เฮ้ยพี่ชายมาดิสู้กันเปล่าวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยตีไม่โดนนะตีไม่โดนโอเค วู้นี่นะ นี่นะอ่ะอ่ะของใครอ่ะโอ้ยหนึ่งพันเลยเหรอโบบาทีใครหิวน้ำชาบ้าง เอาเด้ What ปลาไข่มุกโอ้เวแล้ว รู้จักโอ้โอ้ เอ้ยไข่มุกกินไหม นี่นะเป็นไรอ่ะอ้าวขอโทษเฮ้ยเจ้าเฮ้ยโอ้คอนไม้ อย่าโอ้ย โอ้ยวิวหนีแล้วโว้ยนี่คืออะไรขนนกวิ่งวังวิ่งวับเชวบแลบแลบโอ้ย อ้าวตายอยู่ดีวู้ฮู้มาแล้วพี่ชายอันนี้แน่คอนไม้เฮ้ยชาเครื่องบินใครวะเอาไปเลยเอาไปเลย มันหลบเก่งจัง เอาไข่มุกไปกินย่าฮ่าระเบิดไข่มุก ระเบิดไข่มุกใช้ยากอ่ะขอฟาดหลังหน่อยขอฟาดหลังหน่อยขอฟาดหลังหน่อยเฮ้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 ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยโดนคู่เลยแล้วก็มีไข่มุกเหมือนกันนะอ่ะ ไม่ได้ไม่ไหวอ่ะไข่มุกใช้ยากอ่ะใช้นี่ดีกว่าฮุกหนึ่งพันห้าร้อยจัดมาซิเฮน่าจะเป็นอันที่เราโดนบ่อยๆใช่ปะที่โดนดึงเข้าไปใกล้ๆอ่ะอ๋อเจอแล้ว ดึงมาแล้วก็ยิงยิงยิงไม่โดนเลย อ้าวแต่ได้อยู่เฮ้ยอันนี้ของใหม่ ดาวเสาร์ ไอ้คนนกนี่ทำอะไรได้วะ เหมือนไข่มุกเลยอันนี้ว้าว แล้วก็ดึงมาด้วยโกงโคตรๆอ้ายอ้อยโอ้ยโดนสองทางโอ้โดนทุกทาง ยะ ยะเฮ้ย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 โอ้โห ใครอยากกินไม้ดูดซ่วมบ้างครับอ้าวโอ้ยเครื่องบินชนโอ้โห นี่นะไม้ดูดซ่วม <laughs> เจอความโกงเขาหน่อยเป็นไงอยากกินโค้ก ไม่ใช่โค้กแต่กินไปก่อน เฮ้ยอย่าเล็งแล้วนะเว้ยเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราไม่ง่ายนะบอกไว้ก่อน อาชาอาชาเล็งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอครับโอ้ยยิงไม่โดนไปแล้วเจอเป้าหมายแล้วเอาไปกินเอาไปกิน มีใครไม่ตายไหมไม่ตายหรอฮะไม่โดนอีกแล้ว อ่า พี่ชายคุยกันหน่อย <laughs> โอ๊ยโอ๊ย ปิ้ว ปิ้วยิงยังไงให้โดน โอ้ย โกงเราใช่ไหมฮะโกงเราใช่ไหมฮะฮะเอาเอาโดนทุกคนเรียบร้อยอ่ะอ่ะอ่ะติดเฮ้ยชะนี่นะ เฮ้ยยายมันจิบธนูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยเฮ้ยจ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นไง เป็นไง งงกันแน่อ้าวมันเก็บชาไข่มุกมาได้ด้วยเหรอบับเบิล นี่แน่มันเอาไข่มุกมาทำไมอ่ะอยากจะดึงสักคนหนึ่งลอยหลังเขาให้หนึ่งเจาะเข้าไปหนึ่งอ่ะอันนี้เลยไม่เคยได้เลยอ่ะ เอาใช้หน่อยเร็วดึงมาหนึ่งทีไม่โดนหรอฟาดแม่งอ้า ขอใช้หน่อยโอ้ย มีใครใช้บ้างเจอแล้วเป้าหมายวู้ฮู้ วู้ ขอบคุณ ไอเด็กเวรนี่ อืมเมื่อกี้ทำเราใช่ไหมฮะฮะทำเราอ้าวอ้าวอ้าวมันทำกลับเหรอมันทำกลับได้ดีมามาโอ้ย โอ้ยโอเคอย่างน้อยก็สำเร็จเป้าหมายฮอลคัตติ้งสองพันหนึ่งร้อยเหมือนดาบหนวดขาวฮ่าฮ่าอาวุธของหนวดขาวมาแล้วอ่ะเก็บธนูได้ใช้ก่อนแล้วกัน ว้าวนี่โคตรโกงกว่าท่าเนี้ย ถ้าโดนนะนะ ได้เวลาใช้อาวุธหนวดขาวโอ้โหฟันแม่งเลย ฟันแม่งเลย อันนี้เข้าไปแหละฟันอีกทีหนึ่ง บินไปนู่นแล้วอย่า อย่าอย่าหมุนอย่าหมุนเท่านั้นอย่าไม่จะใครใช้ bubble gum ฟาดมือ my best ball เอาท่อนไม้ไปแดกเอาท่อนไม้ไปแดกอีกเอาไปกินอีกทีหนึ่ง ถ้าไม้เบสบอลมันสั้นเกินไปเจอหนวดขาวนะไหมจ๊ะ โอ้ยว้าวหนวดขาวบินได้เขามาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไก่ไม้เป็นบอกแกคนที่มีบนหัวเยอะนั่นมันคืออะไรกันอ๋อฆ่าไปหกแล้วเหรอ โอ้โหอะไรอะไรอ่ะ เอ้าอยู่ดีๆก็โดนลูกหลง อย่าอย่าหนวดขาวมาแล้วหนวดขาวมาแล้วนี่แน่ ไม่นะหนวดขาวมาแล้วนี่นะเฮ้ยมันโกงหรือเปล่านี่ทำไมอยู่ดีมันก็เป็นร่างทองโอ้โหหนวดขาวกลับมาอีกแล้วนี่แน่นี่แน่นี่ฮ่ามันฟันไม่ได้อ่ะอ๋อเละเลย โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไอคนนั้นมันจะไม่ตายก่อนเนี่ยเล็งแม่งไปกินไปกินมันฆ่าไปสิบคนแล้วมันโกงป่ะเนี่ยเออ เออเก่งนะใช่ไหมฮะเก่งนะต้องโดนลุมดิอ้าอย่าอย่าได้ไม่ไม่ไม่มันตายหรือยังมันยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหหนาไปไหน ทุกคนล้วนไปลุมที่ชายคนนั้นอะแต่เขาก็ยังไม่เป็นอะไร มันเก่งจังอะฟาดแม่ง ฟาดแม่ง ฟาดมัน <laughs> อย่า อ้ออ้อทำไมก็ถึงมีท่ามาเรื่อยๆเลยฮะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย มันเอาเวลาไปเก็บตอนไหน นี่นะ อ้า อ้าอ้าเฮ้ยเราฆ่าใครได้อ่ะโอ้โอ้โอ้จะล่วงอยู่แล้วเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะฮู้ฮู้ไม่ล่วงเฉย รอดว่ะเก็บโค้กแป๊บ ไอ้หมอนี่ยังอยู่อยู่ อ๋อเพิ่งเก็บโค้กไปตะกี้เอง เปล่าดิ อ๋อทุกคนทำไมท่ามันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ <laughs> ฆ่ามันอย่าให้มันรอดไปได้ อย่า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 โอ้ยโดนทุกคนหนวดขาวจะบินอีกแล้ววายโอ้จบ ไฟลุกมาเลย หนวดขาวโอ้ หนวดขาวมาแล้วนี่นะอ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนี่นะนี่นะ อ้าอย่าโดนมั่วหมดแล้วมั่วมั่วโคตรโคตร ยอมแพ้ดีกว่า <laughs> เอาเกมนี้มีตีบวกด้วยเหรอเนี่ยเก้าสิบเก้า coin เรามีอยู่สองร้อยสิบ coin สุ่มระหว่าง common แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหกัน rare สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ legendary ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าเกิดใช้ Robux ซื้อนี่คือ common ไม่ต้องเอาเลยนะมาเราไม่มี Robux กันก็ธรรมดาแล้วกัน ว้าว คืออะไรอ่ะอ่าฮะนี่ไงเจอแล้ว Wooden Bat Red เราได้สีขาวๆมา ไม่ใช่ common เลยทุกคน มันคือระดับ useless ไม่ใช่ common ด้วยซ้ำอ่ะโคตรแย่ เอาสักทีแล้วกัน แล้วทำไมในนี้ไม่เห็นบอกเลยว่ามีระดับ useless วะ จัดมาสิ ว้าว เป็นกระทะขึ้นสนิมเฉยเลย Rusty Pan อืม กระทะสนิม ระดับ common <laughs> โคตรแย่ เอาละฮะทุกคน ในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม และเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย